มีลูกค้าซื้อลอตเตอรี่ Powerball และได้ เงินรางวัลจำนวนมหาศาลนะคะนำเงินรางวัลมามอบให้เจ้าของร้านค้าที่จำหน่ายให้ค่ะ เจ้าของร้านค้าแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐถ่ายรูปร่วมกับผู้คนที่เดินทางไปแสดงความยินดี หลังจากมีลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่ Powerball จากร้านนี้เป็นผู้โชคดี คว้าเงินรางวัลที่ล่าสุดทำยอดสะสมทะลุ สองพันสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท หลังจากไม่มีผู้ถูกรางวัลมาติดต่อกันถึง สี่สิบ งวด และมีโอกาสในการถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็คือ หนึ่งใน สองร้อยเก้าสิบสอง ล้าน โดยเจ้าของร้านค้าคนนี้จะได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามสิบหก ล้านบาท สำหรับการขายลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ถึงแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยว่าใครก็คือผู้โชคดีในครั้งนี้ แต่ผู้โชคดีจะมีสิทธิ์เลือกรับเงินรางวัลได้สองแบบ ก็คือเงินสดก้อนเดียว แต่จะได้เงินลดลงเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท หรือแบบแบ่งจ่ายเต็มจำนวนนานถึง ยี่สิบเก้า ปีค่ะ หน่วยงานสาธารณสุขจีนเปิดเผยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าที่อยู่ ที่อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คน และเป็นยอดผู้ติดเชื้อที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ เริ่มต้นเดือนนี้ นครกวางโจวมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบ หนึ่งในสาม ซึ่งอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยถือเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างมากจากเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพียง สอง หลักเท่านั้น จากจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนี้ทำให้หลายเขตของกวางโจวได้กำหนดมาตรการการควบคุมและการปิดพื้นที่ในระดับท้องถิ่นต่างๆแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการบังคับใช้มาตรการปิดเมือง แบบที่บังคับใช้กับเซี่ยงไฮ้เมื่อช่วงต้นปี มหาธีร์โมฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียวัย เก้าสิบเจ็ด ปี ระบุว่าอาจจะร่วมมือกับอันวาอิบราฮิมเพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน แต่ไม่ยืนยันว่าจะยอมให้อันวาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เนื่องจากการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะต้องมีการหารือกันระหว่างพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องก่อน ขณะที่อันวาเคยให้สัมภาษณ์ปฏิเสธที่จะทำงานร่วมกับมหาธีและกลุ่มร่วมอื่นๆ เนื่องจากมีความแตกต่างกัน ผลการสำรวจความคิดเห็นล่าสุดของชาวมาเลเซียสะท้อนให้เห็นว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะไม่มีพรรคการเมืองหรือแนวร่วมทางการเมืองกลุ่มใดที่ได้คะแนนเสียงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด